ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับเช้าเช้านี้เราก็มาคุยกันนะครับ เช้าเช้านะผมก็จะเปิด Facebook นะฮะดูเรื่องราวต่างๆของชีวิตนะครับ พร้อมที่จะทำงานมีเรื่องอะไรก็ระบายไปนะดูคนนู้นคนนี้เขาทำอะไร แต่เมื่ออยากหาความรู้เพิ่มเติม ผมจะไปจีนบ้างแล้วนะอเมริกาหรืออะไรประเทศ คือโลกทั้งโลกผมย่อมาอยู่ในคอมพิวเตอร์ผมแล้วนะครับ แค่ปลายนิ้วสัมผัสนะครับ เราก็ดูที่จีนเนี่ยมันแบนแบนหลายอย่างแบน YouTube แบน Google แบนอะไรแต่มันแบนปุ๊บมันประเทศยิ่งใหญ่ไงมันเป็นรัฐบาล เผด็จการนั่นแหละ ก็ มีเงินทุนมหาศาล อย่างเช่น YouTube แบนไม่ให้ เพราะว่าคุมไม่ได้บังคับไม่ได้เดี๋ยว อันตรายต่อตนเองก็ สร้าง YouTube มา ส่วน Facebook ก็สร้างไวป๋อนะครับ ไวโบอะไรพวกนี้นะครับนะผมก็อยากจะดูอะไรกับมันก็ มาท่อง ท่องโลกของจีน เนี่ย Facebook จีนนะครับ อันนี้ผมไป search หา นะถ้าเราไป search หาเราไปที่นี่นะก็จะมีหน้าตามแบบนี้ นะครับ เราอยากดูอะไร เอ๊ะจีนมีอะไรให้เราดูเยอะแยะเลย มีเสื้อผ้า มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ มีวิดีโอ มีแฟชั่น ดูสาวน้อยคนนี้ทำอะไร อ่ะมาดูเนี่ยเรื่องราวของจีนหมาเล่นกับหมาทดลองหมานะครับ อันนี้ก็จะตักอาหารให้ แต่ให้นิดเดียวให้สองเม็ดสามสามเม็ดดูสิปฏิกิริยาเป็นไง อันนี้ทางกลุ่มจีนนะปึ๊บนะ มันมา <laughs> มันก็มีมุมมองใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆนะครับ นี่สำหรับโซนจีนนะ อันนี้เขาก็เลียนแบบ Facebook นะเขาทำได้เงินเขามหาศาลแล้วแต่นักวิทยาศาสตร์เยอะๆ มันก็จะเพิ่มมุมมองความรู้ผม เพิ่มมุมมองใหม่ๆ เพิ่มไอเดีย เราก็เรียนรู้ไปนะครับ อันนี้ให้ดูของจีนนะครับ นะครับ เราก็ไล่ดูไปอ่าดูนี่สนใจเนี่ยบ้านรถบ้านจีนมันใหญ่และมัน ใช้งานได้จริงไม่ต้องอิงฝรั่งนะครับ
大家好，我是郭追，我现在在 Pennsylvania。
โอเค
那今天我住一个很特别的房子，就是mobile home，
มันก็เพิ่มมุมมอง ใช่ไหม
and 它是可以用车拉走的房子。这样的房子没有很重，你可以用一个pickup truck 拉它。
แล้วแต่เราจะดีไซน์ยังไง ถ้าผมจะ ดีไซน์ประมาณนี้
美国有两千万人住在这样的房子里。那为什么有两千万美国人住在这样的房子？因为便宜。那这个是美国最便宜的房子。那这是我真正要住的房子。那价格很便宜，新的要从三到五万，然后旧的可以几千万。一般人买这个以后找一个公园停着。
มีทั้งภายนงภายในทำให้เรามีมุมมองอะไรดีๆ
然后这个是厨房，
ข้างในน่าอยู่นะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆที่เล่น Facebook ใช้คอมพิวเตอร์หรืออะไรลองท่องเว็บ
有微波炉，还有做菜的
ดูลองหามุมมองใหม่ๆดูนะครับ
电的那那个锅。那水怎么样？我看，
มันจะเพิ่มพูนความรู้นะครับ
看那个很很多水，对吧？不是一点点点点点，冰箱在这儿。你看有冰块，这是美国人最喜欢吃的早饭和晚饭。
โอเคนะ แค่นี้ก่อน ตอนแรกบันทึก มันไม่เสียงไม่บันทึกแล้วเว็บแคมไม่ได้ผมใช้โปรแกรม
我现在看看卫生间，这是洗澡的地方。
OCam นะครับ OCam บันทึกหน้าจอแล้วก็บรรยายให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ
不大，这个有点太矮，没有办法洗头。你的洗头可以这样。我怕洗洗澡的时候不不够。
เพื่อเราจะเข้าใจมัน เพื่อนๆลองดูนะครับ